วันนี้ก็มาเยี่ยมแปลงพี่น้องไทยบ้านฟาร์มเมอร์ บรรยากาศดีมากเด้อครับพี่น้อง มาเล่นน้ำกันนะครับคนมักการเกษตร นี่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นเกษตรที่เขาทำแบบอินทรีย์เด้อพี่น้องเด้อ ส่งที่ห้างท็อปเด้อพี่น้อง ตอนนี้อันนี้ก็คือแปลงที่เขาทดลองนะฮะตอนนี้แปลงใหม่ก็ไปสร้างอีกที่นึง อันนี้ก็ปลูกนะฮะเพื่อเรียนรู้ นะครับ ของ พืชแต่ละชนิดนะฮะก็อาจจะดู ยังไม่ลงตัวแต่ที่ใหม่คือลงตัวเลยนะฮะส่วนนู้นก็จะเป็นน้ำหมักต่างๆ ที่เห็นตรงนั้นก็คือหน่อไม้ฝรั่งพี่น้อง ตัวนี้ก็พริกนะฮะตาม หน้าตาเลยพี่น้องก็จะมีพริก พันนี้แล้วก็ พันนั้นนะฮะพริกหยวกนะฮะหรือว่า อาจจะเรียกผิดเรียกถูกก็ขออภัยด้วยนะฮะตรงนั้น บรรยากาศ work มาก ตรงทางเดินก็จะมีเป็นเนิน slope นะฮะเดินเราได้บรรยากาศ
ไม่เข้าใจ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคลังแสงพี่น้อง เป็นน้ำหมักต่างๆ
รู้ว่า เวลามัน เต็มที่เนี่ย เต็มครบปีมันจะ
มันขาดบทงานอยู่
ยังไงนะ
บทงานเกิด ใบละเทือ
ที่เรา
ช่วงนึงน่ะดิว มีร้านใบละ450แต่ว่าไอ้ เดี๋ยวนี้เขาซื้อใบ มันเบิดแล้วเขาดิว
ครับป่า
อย่างที่เห็นเลยนะฮะบรรยากาศดีมากตอนนี้ก็คุยเรื่องถกเรื่องเกษตรกันในเรื่องน้ำหมักแล้วก็ปุ๋ยต่างๆพี่น้อง
เถียงนาน้อยเพื่อนนะครับ เพื่อนบอกว่า พี่คนที่สานะครับ เพื่อนบอกว่าไปนั่งคุยกันอยู่เถียงนาน้อย แต่ผมมองไม่เห็นว่าเถียงนาน้อยอยู่ตรงไหน ก็เลยเดินมาดูพระเจ้า พระเจ้า พระเจ้า พระเจ้า
เฮียตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์นะครับ ตอนนี้
พระเจ้า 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 ตรงนี้นอนได้ประมาณ20 กว่าคน นะครับ ก็งงมากเลย แล้วก็บรรยากาศนะครับ ตรงโน้นเป็นทุ่งนาเป็นหนองน้ำนะครับ อีกสักพักจะพาน้องปอนเล่นน้ำแล้วก็ตรงโน้นนะครับใครอยากได้บรรยากาศแบบเปรียวๆแบบอารมณ์สุนทรีคนเดียวตรงนั้นได้นะครับ
เป็นเกษตรที่แบบทันสมัยและก็สบายเนาะชิว
นี่ ตรงนี้เขา ขึ้น ตำบลอะไรครับ น้องกระต่ายครับ
กุชินารายณ์ครับ
กุชินาราย
ขึ้นตำบลกุชินาเลยครับ ไม่ใช่บัวขาวใช่ไหม
บัวขาวเป็นหมู่บ้านครับ
อ๋อบัวขาวเป็นหมู่บ้าน ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยจริงๆผมก็เป็นคนกาฬสินธุ์แต่ว่าผมได้ยินมาตั้งนานแล้วเขาบอก ไปบัวขาวบัวขาว
ครับ
ก็โตมาเพิ่งรู้ว่ากุชินารายณ์กับบัวขาวมันคือที่เดียวกัน นะครับ เราวิ่งมาจากอำเภอนี้ประมาณสัก 2-3 โลเนาะ
ครับผม
2-3 โลถ้าใครอยากจะมา นอนเวียนเด้อพี่น้อง บรรยากาศนี่เพิ่นอนุญาตให้มา เที่ยวชมแปลงได้นะครับแต่ว่าต้องซื้อพักกลับไป สักคนละ4-5 โลเนาะ
<laughs> ว่าขนาดนั้น
พ่อแม่ดอกข้อเรียนนะครับ
แต่ว่า ปลูกทั้งหมดนี้ก็คือเป็นระบบปลูกแบบอินทรีย์เนาะ
ครับ
ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ปุ๋ยต่างๆครับ
ใช่
ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยที่หมักเองตามธรรมชาติ
ครับที่นี
โอ้พระเจ้าจ่อร์จมันยอดมาก
แนวทางของที่นี่คือเป็นคนรุ่นใหม่ทำเกษตรนะครับทำเกษตรผมเห็นน้องๆอายุ20กว่า30นี่เขา
<laughs> ไม่ถึง
เอา
<laughs> บ่ยอม
โอเค
เรื่องนี้บ่ยอม
นี่แหละผมต้องการคนรุ่นใหม่อย่างนี้แหละเพราะว่า
ทำไมมันมืดจัง
ผมก็ใกล้จะ30แล้ว นะครับ แต่ว่าผมเห็นบรรยากาศแล้วผมรู้สึกว่า
ก็
สุดยอด
ครับ
เย็นมากเย็นยังกะหน้าหนาวเลยเพราะว่า ลงไปเดินอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ร้อนอบอ้าวนะครับ
อันนั้นท่ออะไรเฮียนั่นน่ะตั้งๆนะ
อันนี้เขาเรียกแอร์
อะไร
นะครับแอร์
เพิ่มช่วยอะไรครับช่วยอะไรเฮีย
ช่วยเรื่องแรงดันอากาศครับระบบน้ำปั๊มน้ำเวลาน้ำส่งไปข้างบนเนี่ยมันไกลจากปั๊มแรงดันปั๊มไม่มีอากาศมันจะเบานะครับแต่แอร์แวร์เนี่ยมันจะคือแรงอัดของอากาศมันจะช่วยกด ให้ น้ำเนี่ยพุ่งแรงนะครับช่วยได้ระดับหนึ่งประมาณสัก 10% 10 ไม่ถึง 20% หรอกแต่ก็ช่วยได้พอสมควรนะครับ
ก็แค่นี้เนาะดูบรรยากาศเนาะ
แค่นี้เองเหรอครับ
แค่นี้พอแล้วครับเมื่อยมือ
นี่คือกี่นาทีแล้วครับไล่ผมเลยเหรอ
2 นาที3 นาทีนี่แหละเฮีย
ไม่เอามันน้อยไปไปสวนใหม่
คุยต่อครับ
งั้นเอางี้คุณผู้ชมเราไปต่อกันที่สวนใหม่นะสวนนี้เอาพักไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมจะนอนสัก10 นาทีนะครับเจอกันนะครับที่สวนใหม่โอเคครับ
โอเค ครับ ตอนนี้ก็มาอีกที่นึงของไทบ้านฟาร์มเมอร์เด้อพี่น้องเด้อนะฮะตอนนี้กำลังเริ่มทำสิ่งก่อสร้างเริ่มนะครับจัดรูปแบบอันนี้ก็คือของจริงที่เขาจะทำนะฮะก็จะมีร้านกาแฟร้านอาหารด้วยพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นแปลงผัก นะครับแปลงผักแบบ อินทรีย์หรือออร์แกนิกนะครับปลูกในระบบนี้พี่น้องตอนนี้ก็เริ่มทำตรงข้างบนก็จะเป็นร้านกาแฟนะฮะก็จะมีหลายอย่างนะฮะ อยู่ที่กาฬสินธุ์นะคะกาฬสินธุ์ แถวนี้เขาเรียกว่าบัวขาวพี่น้องถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็จะเป็น location ประมาณนี้
ถ่ายหรือยัง
ถ่ายแล้ว สีผิวพวกเราดีเท่ากันหมดเลย
ต่อ จาก คลิปเมื่อกี้นะครับที่เราอยู่ตรงทุ่งนาเอางี้คุณผู้ชม เราไปต่อกันที่สวนใหม่นะสวนนี้เอาพักไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมจะนอนสัก10 นาทีนะครับเจอกันนะครับที่สวนใหม่โอเคครับ
โอเค ครับ
ทีนี้เรามาดูแปลงใหม่ที่น้องๆเขาทำกันนะครับตรงนี้ ตั้งชื่อยังครับ ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะแต่ว่าคอนเซปต์ก็คือทำเป็นตรงนี้เป็นแปลงผักนะครับตรงนี้อาจจะทำเป็น3 อย่าง ประโยชน์4 อย่างนะครับตรงนี้
อ่ะใกล้ๆเสียงจะได้ชัด
สงกรานต์ถ้าใครไม่มีน้ำเล่นนะน้ำใสมากนะครับให้ดูน้ำลึกน้องบอกน้ำลึก8 เมตรครับตรงกลางตรงนี้
Red ค่ะ
ประมาณเมตรกว่านะครับผมถ้าผมไม่ได้ไปไหนผมอาจจะมาขออนุญาตเล่นน้ำตรงนี้หน่อย <laughs> นะปอนแต่ปอนมันไปอีกแล้วล่ะเยี่ยมแม่
ใช่ อืม
เหมือนบูรากูลเลยเนาะ
ใช่เดี๋ยวผมแพนทางนี้ด้วย
น้ำใสดีมากตรงนี้ที่จะปลูกผักทำเป็นโครงขึ้นมานะครับแล้วก็จะเป็นพลาสติกข้างบนนะครับ3 ไร่น้องบอกว่า3 ไร่นะครับ ข้างในโครงเนี่ยจะปลูกพวกผักกินใบนะครับข้างนอกก็จะเป็นมะเขือเป็น แมงลักเป็นกะเพราเป็นอะไร ก็คือเขาวางแผนกันแล้วนะครับโครงการรู้สึกว่าผมเห็นแล้วผมโอ้ชื่นใจเพราะอยู่ไม่ไกลบ้านเราถ้าเกิดมีโอกาสเราก็จะได้มาเยี่ยมเนาะ ได้มาเยี่ยมตรงนี้เห็น
ใช่
น้องเขาบอกว่าจะทำเป็นโฮมสเตย์ด้วยโอกาสข้างหน้านะครับ
โฮมสเตย์
โอ้บรรยากาศดีมากแล้วลองนึกภาพดูเนาะ
ตรงนั้นก็มีร้านกาแฟ
ตรงนั้นมีร้านกาแฟตรงนั้นก็จะเป็นตลาดนะครับ
เดี๋ยวก็คงเห็นได้เห็นนะเนาะอีกไม่นาน
ตรงนั้นก็ติดถนนใหญ่ครับ อีกไม่นานไม่น่าจะเกินปี2 ปีนี้น่าจะมีอะไร ได้เห็น คนกาฬสินธุ์จะได้มีที่เที่ยวแล้วก็มีที่ ดูงานว่าเฮ้ยเราปลูกผักอินทรีย์เนี่ย
เนี่ยถือเลย
อะไรครับ
จะได้ชัดๆเสียง
อ๋อ ผมต้องถือด้วยใช่ไหมนี่คือตั้งใจจะเข้ากล้องใช่ไหมน้องปอน <laughs> ถือเลยเนียนมากเลยนะครับ นั่นแหละก็คือผมเห็นบรรยากาศแล้วผม โอ้ชอบมากเลยเมื่อกี้นี่อาจจะเป็นสไตล์ทุ่งนาแล้วก็เป็นที่นอนแต่ตรงนี้รู้สึกว่า มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เป็นเกษตรวัยรุ่น
อีกระดับไม่ต้องพูดบ่อยก็ได้คำว่าวัยรุ่น
นี่วัยรุ่น เฮ้ยลงกันนั้น
เนี่ยจะเลยวัยรุ่นมา2 ปีเพราะว่าปีหน้าก็จะ29
อันนี้แหละครับ เฮียรู้จักร้านบะหมี่ไหมเนี่ยชายสี่
โอ้โห นะครับ คลิปนี้อาจจะไร้สาระนิดนึงนะครับแต่ว่าก็คงเปลี่ยนบรรยากาศจากว่าเราให้ความรู้เรื่อง เกษตรมากๆอาจจะเบื่อนะครับเปลี่ยนบรรยากาศมาดูหนุ่มๆนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า F4 นะครับก็คือของเมืองไทยเรานะครับ เห็นหน้าค่าตากันเอาสักเพลงนะครับ
ไทยบ้านแท้ๆไม่ใช่คน
อันนี้คือทีมงานของไทยบ้านฟาร์มเมอร์นะครับขับเคลื่อนอยู่ที่อำเภอ กุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมีโอกาสมาเยี่ยมเยือนได้นะครับ สำหรับใครที่ไปไม่ถูกนะครับ เข้ามาสอบถามได้ที่ช่อง Farming Thailand ของน้องปอนแล้วก็ช่องผม ฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ได้นะครับ เราก็จะมาช่วยกันขับเคลื่อนนะครับจริงๆก็เพิ่งจะรู้จักน้องๆได้ไม่นานแต่ว่ามีความยินดีมากที่ ได้ ร่วมงานกันนะครับโอกาสหน้าผมอาจจะได้ เอาผักมาฝากขายด้วยนะครับ <laughs> เนาะ มีโอกาสเอาข้าวโพดเอาแตงโมมาให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ชิมเพราะว่าที่นี่ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราทำแตงโมเมลอนสำเร็จเนาะเราก็จะเป็นแหล่งกระจายสินค้าเพราะว่าเห็น บอกว่าตรงข้างหน้าจะทำตลาดด้วยเนาะตลาดแล้วก็เป็นโรงแพ็คผักนะครับ โอ้ GMP
รับรองได้กินแตงโมพี่น้ำตาไหล
สุดยอดสุดยอด
เพราะว่าคนเยอะๆเอามาฝากแค่ลูกเดียว
<laughs>
น้ำตาไหลแน่
น้ำตาไหลเลยเหรอครับโอ้โหน้องปอน
ไหล แซ่บแซ่บ
อู้มีโลมาหางบากด้วยข้างหลัง <laughs> เป็นโค้งอ่ะนึกว่าเป็นอะไรอ่ะครับทำไมมันเป็น
มีแต่ดีใจเนาะที่แบบมาทำเกษตรนะวัยรุ่นแค่นั้นแหละ
ใช่ผมรู้สึกปลื้มใจมากเลยแล้วอีกอย่างมันอยู่ไม่ไกลบ้านเราประมาณ
จะได้มา
แปลงเราก็50 กิโลถ้าเกิดใครมาเยี่ยมชมแปลงผมอะฟาร์มสุขนะครับ
จะได้มาเรียน
มีโอกาสผมแนะนำให้สถานีต่อไปก็คือมานี่เลยผมอาจจะพามาด้วยก็ได้สำหรับคนที่มาเรียนที่แปลงผมนะครับ โอเค
แต่สำหรับสาวๆก็ 085
เฮ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดีปอน <laughs> ไม่ดีเดี๋ยวต้องเอาคุให้นะครับ
ผมก็มีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมชมนะฮะก็ถือว่าดีใจนะครับเพราะว่าเขาทำจริงทำกันจริงจังนะฮะเป็นกลุ่มวัยรุ่นเด้อพี่น้องเด้อดูกองปุ๋ยนะครับก็มโหฬารสระน้ำนะฮะ ทำเกษตรโดยการออกแบบทั้งความคิดและไอเดียนะฮะ โอเคผมก็ขอให้ไทบ้านฟาร์มเมอร์สำเร็จนะฮะใน สิ่งที่ทำในตอนนี้นะฮะโอเคครับผมปอน Farming Thailand นะครับเดี๋ยวจะ มีโอกาสมาเล่นที่นี่ก็จะมาถ่ายคลิปให้ชมอีกครั้งครับสวัสดีครับ ต้องไปขายบะหมี่แล้วครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมครับชัยศรีหมี่เกี๊ยวครับสวัสดีครับ
Wow.